ทักทายค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมการจัดสวนนะคะ ร้านกาแฟน่ารักน่ารักค่ะ ไม่ว่าจะหันไปแลมุมไหนนะคะ น่ารักหมดเลยค่ะทุกคน ต้นนี้ก็สวย ทางนี้ก็สวยค่ะ ทางถัดไปก็งาม ทางต่อมาก็งาม ยิ่งทางนี้นะคะทุกคน นี่ ออกดอกสวยงามเลยค่ะ กระบองเพชรนะคะทุกคน หรือว่าแคคตัสในกระถางค่ะ สามารถตั้งมุมไหนก็ได้ค่ะ ไม่กีดนะคะ เพราะเป็นกระถางเล็กๆ วางตรงไหนก็สวยทุกคน สวยไปหมดเลย สวยจนละสายตาไม่ได้ค่ะ และดอกที่ออกสวยงามมาก เป็นกระถางดอกไม้เล็กๆ นะคะ กระถางต้นไม้เล็กๆ เสริมด้วยสัตว์ต่างๆ นะคะ ตัวเล็กๆ แล้วก็ตัวการ์ตูน น่ามองค่ะทุกคน เข้ามาแล้วมองเพลินเลยค่ะ มองได้ทั่วทั้งร้านเลย มองได้ไม่รู้เบื่อนะคะ แคคตัสแต่ละแบบ ต้นไม้ต้นเล็กๆ นะคะ แต่ละแบบที่นำมาประดับ มองกี่ทีก็ไม่เบื่อ มองแล้วมองเล่าก็ได้ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ครูย๊ะแค่นำบรรยากาศนะคะ การแต่งร้าน ร้านกาแฟนะคะ หรือว่าร้านอาหาร โดยใช้ต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่อยู่ในกระถางมาวางนะคะ ให้น่ามอง และน่าสนใจ ตั้งบนพรือนะคะ วางตรงไหน ให้ลูกค้าแลแล้วไม่รู้เบื่อ มันลงตัวมากค่ะทุกคน มันลงตัวโดยที่มันแลเหมือนรกแต่มันไม่รกอะ มันแลได้ไม่รู้เบื่อ ครูย๊ะไม่รู้ที่บอกพรือค่ะ เอาตามนั้นแหละ ถ้าใครสงสัยก็ไปหาร้านกันเอาเอง